สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ที่วันนี้ลงคลิปช้าไปหน่อยนะคะ ก่อนอื่นนุกต้องกราบขอบพระคุณแม่นาเป็นอย่างสูงนะคะ ที่เมตตาอาหารให้เด็กๆเสมอมาเลยนะคะ ทั้งทรายแมวทั้งอาหารทั้งทุกอย่างเลยค่ะ ที่ตามที่ในคลิปนี้เลยนะคะ ที่นุกไปซื้อมาให้เด็กๆเอ่อ มีอาหารเม็ดแมว อาหารเม็ดน้องหมานะคะ อย่างถุงใหญ่อย่างอย่างละ ยี่สิบกิโลถุงเล็กด้วยนะคะ ถุงเล็กจะเป็นของสามบุญนะคะ แบ่งให้สามบุญด้วย ขอให้แม่นามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็กิจการงานราบรื่นทุกอย่างเลยนะคะ ที่เมตตาเด็กๆ แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่งที่อยู่แดนไกล ท่านก็เมตตาซื้อพัดลมให้ ให้สามบุญหนึ่งตัวให้นุกด้วยนะคะ ใช้กับเด็กๆในบ้านนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงด้วยเช่นกันนะคะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ขอให้ท่านและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญที่เมตตาเด็กๆนะคะ แล้วก็ อีกเรื่องนึงก็คือว่า <coughs> โรงเรียนนุกสั่งปิดแล้วนะคะ สั่งปิดแล้วก็ จะได้ จะได้พักพักทางโรงเรียนไว้นะคะ ตอนนี้มันจะเป็นเรื่องของเด็กๆแล้วนะคะ ทีนี้พรุ่งนี้จะพา เด็กๆไป ทำหมันหกตัวนะคะ หกตัวจะมีเจ้านาง มั่งมีสีสุขบุญอุ้ม แล้วก็สีนิลสีทองหกตัวก่อนนะคะ เออ เศรษฐียังไม่ได้ไปนะคะ เพราะว่าเศรษฐีอ่ะเมื่อคืนนี้ร้องรอบสองขึ้นมานะคะ ก็เลยจะให้เศรษฐีไปทีหลังนะคะ สรุปแล้วก็นุกก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ ท่านคงไม่ประสงค์จะออกนามนะคะ ที่ท่านสนับสนุนค่าทำหมันให้เด็กๆ คือมีท่านที่ ช่วยเหลือมา สมทบมาก็มีนะคะ นุกก็ต้องกราบขอบคุณเป็นอย่างสูง ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านเลยนะคะ ขอให้ ท่านและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คือเรื่องทำหมันให้เด็กๆเนี่ย ถ้าได้ทำครบกันหมดแล้วเนี่ย เราก็จะสบายแล้วล่ะค่ะ <coughs> ขออภัยด้วยนะคะ เราก็จะสบายแล้วจะไม่ต้องมากังวลเรื่อง แมวท้องแมวอะไรอีกนะคะ ตัวผู้ก็ทำให้นะคะ ตัวผู้ก็ทำให้ อย่างนายสฤษดิ์นี่ก็จะทำอยู่นะคะ เดี๋ยวให้ทำพวกเด็กๆก่อนนะคะ มันยังมีหลายเรื่องที่ต้องเคลียร์นะคะ ทั้งวัคซีนของเด็กด้วยนะคะ <coughs> นั่นแหละค่ะ ก็เป็นช่วงที่ปิดเทอม แล้วก็ที่เขาก่ออิฐอยู่บ้านสามบุญน่ะ ก็ยังไม่เสร็จนะคะ เพราะว่า คนที่เขาทำน่ะเขาทำคนเดียวช่างใกล้บ้านของเพื่อนเนี่ยแหละค่ะ วันไหนมีงานศพ ภายในหมู่บ้านเนี่ยเขาจะไม่ให้ทำ เมื่อวานนี้เพื่อนก็บอกว่ามีคนตายอีก เขาก็เลยยังไม่ได้ทำ แต่ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเราซื้ออิฐซื้อทรายเอาไว้แล้ว เดี๋ยวนกก็จะ ถ้าเขาเสร็จทำเสร็จก่อเสร็จนะนกจะไปทำคลิปมาให้ชม ถ้ามันยังไม่เสร็จก็ยังไม่อยากไปทำถ่ายมาให้ชมนะคะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ